สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ BusGoBogus นะครับผมวันนี้เนี่ยเรากลับมาคุยเรื่องของครีมกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่ครีมทาหน้านะครับแต่เป็นครีมทาตัวของเรานั่นเองเออพูดถึงเรื่องของครีมทาตัวหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะแบบเอ้ยตัวขาวผ่องเป็นยองใยนั่นนี่นู่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมและถ้าเกิดว่าอยากตัวขาวทำไงครับก็ต้องทาครีมอ่าหลายๆคนน่าจะมีครีมตัวขาวในใจแบบกันสัก หนึ่งถึงสอง แบรนด์นั่นแหละเนาะซึ่งสำหรับตัวกัสเองเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือแบรนด์ที่เรากำลังจะเอามาพูดถึงนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันในวันนี้นั่นเองนะครับว่าตัวไหนเนี่ยทำให้เราขาวใสได้ไวกว่ากันเออแต่บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมา discredit แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเรามาพูดจากประสบการณ์ของเราที่เราได้เคยใช้เขาแบบทั้งสองแบรนด์มาแล้วเนาะว่าตัวไหนเนี่ยเขาแบบเออช่วยเราได้มากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้แล้วนะครับกดไลค์วิดีโอนี้แล้วกด subscribe ช่อง BusGoBogus เราไปดูกันเลยครับขออนุญาตแนะนำครีมที่จะเอามาพูดถึงในวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งคือ NIVEA Extra White ซี แอนด์ เอ Vitamin Lotion แล้วก็ตัว ซี แอนด์ อี Vitamin Lotion นั่นเองส่วนอีกตัวหนึ่งจากแบรนด์หนึ่งนะครับก็คือ Vaseline Super Vitamin Whitening Serum Cranberry and Vitamin บี สาม นั่นเองนะครับผมทั้งสองตัวนี้เขาจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับเรื่องที่ข้อแรกกันเลยก็คือว่าตัวไหนเขาทำให้เราเนี่ยขาวใสได้ไวกว่ากันเออสำหรับตัวกัสเองแล้วนะจากประสบการณ์ที่กัสได้เคยใช้ทั้งสองตัวนี้มาเลยนะครับผมขออนุญาตประกาศผู้ชนะไปเลยก็แล้วกันเออผู้ชนะนะครับนั่นก็คือ Nivea นั่นเองครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Nivea เนี่ยเขาก็มีทั้งสองสูตรด้วยกันใช่ไหมทั้งตัว ซี แอนด์ อี ที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ตัว ซี แอนด์ เอ นะครับจริงๆเขาก็มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรแต่ในใจของกัสนะที่ยกให้เป็นแบบเบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะคือตัวด้านหลังครับคือตัว ซี แอนด์ อี คือว่าตัว ซี แอนด์ อี ที่กัสเคยใช้มาเนี่ยกัสมีความรู้สึกว่าพอทาไปปั๊บนะครับเขาทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆขาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับภายในประมาณเจ็ดวันหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นเองอ่ะมันก็เริ่มแบบเออขาวอย่างเห็นได้ชัด bright ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วขนาดแบบเพื่อนกัสที่ผิวคล้ำกว่ากัสอ่ะก็ยังบอกเลยว่าเออตัวนี้มันแบบมันเลิศมันดีมันปังปุริเย่จริงๆนะฮะแต่ว่าในส่วนของตัว ซี แอนด์ เอ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่ใช่ว่าไม่ไวนะเขาก็ขาวได้ไวกว่ากันนะครับแต่ว่าในความรู้สึกของกัสเนี่ยกัสมีความรู้สึกว่าตัว ซี แอนด์ เอ เนี่ยนะครับเขามีจุดเด่นตรงเรื่องของการแบบปรับสีผิวให้มันมีความสม่ำเสมอเท่ากันมากกว่าคือว่าพอทาไปปั๊บเนี่ยมันจะช่วยเหมือนกับปรับพวกจุดด่างดำถ้าเกิดว่าเราดูผิวกันใกล้ๆจริงๆเนี่ยนะเราจะเห็นว่าผิวของเรามันมีจุดด่างดำเยอะมากๆแต่พอทาตัว ซี แอนด์ เอ ไปเนี่ยมันจะช่วยปรับให้มัน smooth นะครับแล้วก็แบบสม่ำเสมอกันมากขึ้นนั่นเองอืมแต่ในส่วนของตัว Vaseline เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาแบบทำให้เราขาวขึ้นไม่ได้นะทุกคนเขาทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักประมาณสองอาทิตย์เป็นอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบทำให้ผิวของเรามีความ bright ขึ้นขาวขึ้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวกัสเองที่กัสเคยใช้มานะครับก็คือว่าเท่าที่จำได้นะคือเมื่อปีที่แล้วแทบจะทั้งปีอ่ะกัสไม่ได้ทากันแดดเลยเลยทำให้ผิวกัสอะคล้ำลงแบบเยอะ มากๆก็เลยไปซื้อตัวที่เป็นแบบ Vaseline ตัวนี้มาใช้นะครับแต่พอทาไปปั๊บโอ้อาทิตย์หนึ่งก็แล้วทำไมมันยังไม่ขาวขึ้นสักทีวะอะไรเงี้ยก็ต้องรอประมาณแบบเออเกือบเกือบสองอาทิตย์กว่ามันจะแบบเออขาวได้อะไรเงี้ยที่เห็นว่าผิวสีแบบนี้เนี่ยนี่คือผลที่ได้จากการทาเขาแล้วนะทุกคนเออก็ยังรู้สึกว่าแบบมันยังแบบไม่ทันใจอะแกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาตัวนีเวียเนี่ยกลับมาใช้ใหม่นั่นเองครับอืมต่อมาข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของส่วนผสมก็แล้วกันเนาะในส่วนของส่วนผสมเนี่ยจริงๆอันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเราจะดูแค่โฆษณาของเขาไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าโฆษณาเนี่ยเขาก็ให้เรารู้แค่สิ่งที่เขาอยากให้เรารู้ทุกคนนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้จริงๆว่าครีมตัวไหนมันดีกว่ากันนะทุกคนต้องซื้อมาหรือไม่ต้องซื้อก็ได้ไปดูที่ช็อปก่อนก็ได้นะครับแบบตามร้านค้าอะไรต่างๆนานาไปดูนะครับแล้วก็หันข้างหลังขวดเขามาดูว่าส่วนผสมเขาใส่อะไรยังไงมาบ้างนั่นเองนะครับทุกคนก็จะได้รู้แจ้งเห็นชัดว่าสิ่งที่เขาโฆษณาเนี่ยเขาใส่เข้ามาในนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับซึ่งในส่วนของส่วนผสมเนี่ยกันก็ยังคงยกให้ NIVEA นะครับเขาเป็นผู้ชนะไปนะครับผมเพราะว่าทั้งสูตร ซี แอนด์ เอ และ ซี แอนด์ อี เนี่ยเขาใส่มาได้อย่างแบบเข้มข้นมากๆจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่า Nivea เนี่ยเขาเป็นวิตามินโลชั่นเพราะฉะนั้นหลักๆนะครับก็คือว่าเขาจะใส่วิตามินซีเข้ามาซึ่งในส่วนของวิตามินซีที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยครับมันก็โอเคทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตพูดย่อๆก็แล้วกันนะครับก็อย่างเช่น Licorice Extract นะครับแล้วก็มี sodium ascorbyl phosphate เนาะแล้วก็มีในส่วนของ ascorbic acid นะครับผมแล้วก็ยังมี citric acid นะครับที่เป็นวิตามินซีด้วยนะครับผมซึ่งวิตามินซีที่เขาใส่เข้ามาในนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยได้มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นจากผลคามูคามูนะครับแล้วก็จากผล acerola cherry ด้วยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยใส่มาค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับแล้วก็ใส่มาเยอะมากจนมันสามารถที่จะเห็นผลกับผิวของเราได้จริงๆนั่นเองซึ่งในส่วนของวิตามิน A เนี่ยเขาก็ใส่มา หนึ่งร้อย เท่านะครับจากผลเชอร์รี่มิ้นท์สกัดสูตรเย็นด้วยนะฮะซึ่งวิตามิน A เนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกไปเนาะว่าช่วยเรื่องของการแบบลดจุดด่างดำอะไรต่างๆนานาแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าตัววิตามิน A อ่ะมันยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการแบบช่วยให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์ลงด้วยนั่นเองแต่สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบเออยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเป็นสูตรวิตามิน E ดีกว่าเพราะว่าในส่วนของสูตร ซี แอนด์ อี เนี่ยครับเขาบอกว่าวิตามิน C ในสูตรนี้เนี่ยเขาใส่มามากถึง ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียวและวิตามิน E เนี่ยเขาก็ยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความฉ่ำมีความเด้งมีความอิ่มน้ำอิ่มฟูนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยด้วยแต่ในส่วนของ Vaseline เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ใส่อะไรมาตามที่เคลมเอาไว้เลยเขาใส่มาเหมือนกันนะครับผมทุกคนเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาใส่มาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ากันยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เท่านั้นเองอันนี้เป็นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะครับผมทุกคนซึ่งในส่วนของ Vaseline เนี่ยส่วนผสมที่เขาใส่มาเนี่ยจะเป็นเอ่อวิตามิน บี สาม นะครับแล้วก็มีสารสกัดจากแครนเบอรี่นะครับแล้วก็วิตามินซีมาอีกนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของส่วนผสมเนี่ยก็ยังคงให้ทาง Nivea เนี่ยเขาเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแล้วก็มาถึงหัวข้อที่สามนะครับว่าเนื้อครีมของแต่ละตัวเนี่ยเขามีความโดดเด่นแล้วก็มีความแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยกันมองว่าเออในส่วนของ Nivea เนี่ยทั้งสองสูตรเนี่ยมีเนื้อที่มีความเหมือนกันมากแบบแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคือมันจะเป็นลักษณะของโลชั่น สีขาวๆที่เป็นครีมสีขาวๆเลย แต่ความเป็นครีมของเขาอะมันซึมง่ายแล้วก็ซึมไวมากๆ ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวนี้อยู่น่าจะรู้กันดีว่าตัวนี้มันซึมไวมากจริง ตอนแรกที่กัดใช้ตัว ซี แอนด์ อี นะครับกัดมีความแบบงงมากอะเพราะว่าปกติคือเราจะเจอครีมที่เป็นเนื้อขาวๆแบบนี้แล้วมันจะซึมยากมาก แต่ตัวนี้คือซึมแบบซึมง่ายซึมไวแล้วก็พอซึมไปปั๊บก็หายไปในผิวของเราเลย ไม่มารบกวนผิวของเราเลยกัดก็เลยรู้สึกว่าเออกัดอะ happy กับตัว Nivea มากกว่า แต่ในส่วนของ Vaseline เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาซึมยากนะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราทาไปปั๊บเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาแบบสักประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะซึมเข้าไปในผิวของเรา แต่พอเขาซึมเข้าไปในผิวของเราปั๊บเนี่ยมันก็ซึมหายเข้าไปในผิวเลยเหมือนกันอืมเนื้อครีมของตัว Vaseline เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบกึ่งเจลกึ่งครีมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างวันไหนที่เรารีบๆแล้วบีบเขาออกมาเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็แอบซึมยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นแบบชั้นๆกองๆอยู่บนผิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของกลิ่นนะครับในเรื่องของกลิ่นอันนี้ต้องยกให้ Vaseline เขานะทุกคนจริงๆเพราะว่า Vaseline คือแบบกลิ่นหอมมากทาบนผิวไปปั๊บเนี่ยคือแบบตีขึ้นมาบนจมูกอย่างนี้เลยอ่ะเออคือมันก็มอบความสดชื่นให้กับเราดีนะฮะแต่ในเรื่องของเนื้อครีมเนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดตัดกันเลยก็คือกัดว่านีเวียเนี่ยมันทำให้เราแบบขาวขึ้นได้เลยอ่ะเออคือไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะทั้งๆที่ในส่วนผสมของเขาเนี่ยก็ไม่มีการใส่เม็ดสีมานะทุกคนแต่พอทาไปปั๊บอ่ะมันเหมือนปรับให้ผิวเราสว่างไปโดยปริยายเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ชอบตัวนีเวียมากๆอ่ะก่อนที่จะไปสรุปทั้งสามข้อนะครับฝากกดไลค์วิดีโอนี้กันก่อนนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตสรุปนิดนึงแล้วกันนะว่าใครควรจะใช้อันไหนแล้วก็เหมาะกับอันไหนเนาะสำหรับน้องๆนะครับที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยจะแนะนำเป็นตัว Nivea C and E วิตามินโลชั่นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะแบบทำให้ผิวของเรามีความอิ่มน้ำฉ่ำน้ำแล้วก็ขาวได้ไวด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอายุขึ้นมานิดนึงแบบเป็นพี่ๆสักประมาณแบบอายุ สามสิบอะไรเงี้ยก็จะแนะนำเป็นสูตร ซี แอนด์ เอ วิตามินโลชั่นนะครับเพราะว่าตัววิตามิน A เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของการลดจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแบบเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วยแบบย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนั่นเองนะฮะแต่สำหรับใครที่ชอบความหอมก็จะแนะนำเป็นตัว Vaseline ซูเปอร์วิตามินตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าสามารถซื้อได้ที่ไหนนะฮะก็กันว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าทั้งสองแบรนด์ทั้งสามตัวนี้ซื้อได้ที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางแบบ เซเว่น อีเลฟเว่น Tesco Lotus Big C ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปต่างๆนานาเลยนะครับมีแบบแทบจะทุกที่ทั่วประเทศแล้วนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีแบบซองด้วยนะของตัว Nivea นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าของ Vaseline เนี่ยไอสูตรนี้เนี่ยเขามีแบบซองหรือเปล่ายังไงก็ลองไปดูที่ เซเว่น อีเลฟเว่น กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะก่อนจากกันไปวันนี้นะครับฝากกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ช่อง BusGoBogus ด้วยใครเป็นแฟนคลับตัวไหนนะครับสามารถมาดีเบตข้างล่างได้เลยนะครับผมทุกคนและสำหรับคลิปหน้านะครับกัสจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันอีกนะครับติดตามชมกันให้ได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ